ได้ได้วิดีโอด้วย
เดี๋ยวเข้าไปด้วยกันนะครับ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว
ด้านหน้าจะเป็นปุ้งกี
เอาใส่เลยเจ้าไหน เป็นบุ้งกีก็เจ้า
คัดเฉพาะที่เป็นสี ซุป
ถ้าเขากิ้งลงไปกับหลุมบนเนาะเจ้าเนาะ
เจ้าคนงามจ้ะ
มันขางเจ้ามันแน่เลยเนี่ย
ได้จูงอ่ะแม่งคูหมา
ปลูกกี่ไร่นี่เจ้า
ถึงประมาณไร่นึงแล้ว
ประมาณไร่หนึ่งแล้วเจ้าไหน
ได้วัด
ปีหนึ่งเก็บกี่รอบเจ้า
เก็บรอบเดียวเจ้า
เก็บรอบเดียวนี่แหละเจ้าไหน
แต่ว่ามันจะสุกมาพร้อมกัน
อ๋อ ช่วงเวลาที่เก็บแล้วก็ได้ผลผลิตดีที่สุดในช่วงไหนเจ้า
ช่วงนี้อะเจ้า
ช่วงนี้แหละเจ้าไหน
เจ้าธันวาอย่างเงี้ย
อ๋อพฤศจิกาถึงธันวาแหละเจ้าเนาะ
เจ้าบางทีถ้าเป็นบางปีมันก็สุกก่อนตุลาก็สุก
หลัง อ๋อ
มันจะอยู่ที่สภาพอากาศเลย
ใช่ละ
อ๋อนี่ขั้นตอนสุดท้ายละ
ที่เขาที่เขาจะขายนะ
เจ้า
อ่า
อันนี้ก็เอาไปคั่วได้เลย
ถ้าบอกขุดมาได้จ้ะถ้า เอ่อเขาต้องเก็บเป็นจะอีก่อน
ค่ะ
ถ้าจะคั่วก็ต้องไปสีแอมรอบหนึงแล้วก็คัดมือของครับ
ค่ะ
สีเพาะเปลือกเนี่ยจัด
อืม
เอาฤดูหนาวจะมันจะมีวิวทิวทัศน์แล้วก็สวยงามบรรยากาศก็ดี แล้วก็นอนพอพระอาทิตย์ขึ้นได้ครับ
ตอนนี้เรามีบริการหยังกับนักท่องเที่ยวที่ใกล้จะมาถึงนี้พ่องเจ้า
มีตีร้านลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำมีไฟนี่เขาได้ใจผมคิด อ่า หัวละร้อยเขาถ้าเขาเต้นมาเองนะครับ
อันนี้เรามีบริการอาหารอย่างไรบ้างเจ้า
อาหารบ่มีครับ มีห้องน้ำมีอ่าตีตีพักตีสถานที่ไปได้ครับ
อันนี้สามารถนำอาหารขึ้นเองมาได้นะเจ้า
ได้ครับได้ครับ มาปิ้งย่างอย่างได้ไหมครับ เตรียมมาได้นะครับ
ค่ะ อันนี้ระยะทางจากข้างล่างนี่ขึ้นมาข้างบนนี่ใจระยะเวลาเท่าใดเจ้า
อ่าถ้ามาทางป่าเมี่ยงประเดี๋ยวคือยังมาบ่ได้เพราะว่าเขากำลังทำอ่าถนนหนทางอยู่ ถ้ามาทางผางปางปุเลาะหรือว่าตำบลสีถ้อยขึ้นมาอยู่ประมาณสักสิบสี่กิโลครับ
ประมาณสิบสี่กิโลก็จะขึ้นเนาะ
ครับ
ความความสวยงามของต้นเนี่ยเจ้ามีอะหยังตีเป็นไฮไลท์ที่สุดเจ้า
ไฮไลท์ที่สุดก็คือวิวธรรมชาติตั้งลุ่มแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นมันจะงามตอนประมาณตีห้าป่ายนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อดูผาแดงอ่าวิวผาแดง แล้วก็จะมีอ่าพอในวิถีชุมชนนวัตชีวิตของเขาครับ
อย่างโฮมสเตย์ก็ครับ
แสงสกาวครับ
โอเค